สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราก็จะมารีวิวสกุชชี่ 5 ชิ้นด้วยกันนะคะ เราก็เรียงเป็นแบบนี้นะคะ เรามาดูอันที่ 1 กันเลยนะคะ อันที่ 1 ก็จะเป็น ขนมรังผึ้งนะคะราดซอสนะคะ ซอสพริกหรือซอสมะเขือเทศก็ไม่รู้ เรามาดูมันจะมีกระจกด้วยนะคะดูค่ะ นี่นะคะ มาดูอันที่ 2 กันเลยค่ะ เป็น โดนัทนะคะ เป็นลูกกัดกัดกัดนะคะ มีพวงกุญแจค่ะ ไม่ค่อยสโลว์เท่าไหร่มันอันเล็กนะคะ อันที่ 3 นะคะก็จะเป็นนี่ค่ะ ขนมปังนะคะ ขนมปังคิตตี้ แต่มันจะมี ลูกปัดตรงนี้แต่เราแกะออกนะ พอพี่เรามาเล่นแล้วพี่เราก็เลยตู้มันไปแบบนี้เราก็เลยแกะออกนะ มันจะมีลูกปัดโรยๆนะ เรามาดูอันที่ 3 กันเลย อันที่ 4ใช่อันที่ 4 นะคะ เราพูดผิด น้องเราก็พูดค่ะ ต่อไปก็จะเป็น หน้าหมีนะคะ โรยซอส โรยข้างหลังมีพวงกุญแจค่ะ มีพวงกุญแจนะคะ น่ารักมาก อันที่ 5 นะคะ ก็จะเป็นขนมปังแผ่นคิตตี้ มีพวงกุญแจ นุ่มมากเลยอันนี้ ฉันชอบ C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  อุ้ยตรงนี้ขาดอะ มีพวงกุญแจนะคะ วันนี้ก็ลาไปก่อนกับสกุชชี่ 5 ชิ้นนะคะอุ้ย กับสกุชชี่ 5 ชิ้นนี้นะคะ ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย